สวัสดีครับ คลิปที่สี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะยังเป็นคลิปที่ยังอยู่กับเล่มที่หนึ่งอยู่นะครับยังเป็นเล่มการเตรียมตัวอยู่นะครับโดยเรื่องหนึ่งที่ออกสอบค่อนข้างบ่อยและเป็นเรื่องที่ออกสอบซับซ้อนมากนะครับคือเรื่องของพันธุศาสตร์เมนเดลคนออกข้อสอบเนี่ยเขาออกข้อสอบปานอยากให้เราเนี่ยคือเขาคาดหวังให้เรารู้ทุกเรื่องของเมนเดลอะซึ่งจริงๆมันถามว่ามันง่ายไหมมันก็มันก็ง่ายแต่ถามว่ามันยากไหมมันก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในในเล่มหนึ่งเนี่ยพี่เนี่ยทุ่มเทกับพันธุศาสตร์เมนเดลมากๆพี่มีโจทย์ในเล่มนี้ของเรื่องเกี่ยวกับพันธุศาสตร์เมนเดลเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบข้อนะครับซึ่งในนี้นะครับในคลิปนี้พี่จะหยิบมาสี่ข้อนะครับก็จะหยิบมาสี่ข้อจากหนึ่งร้อยห้าสิบข้อของเมนเดลและเจ็ดร้อยข้อในเล่มหนึ่งนะครับมาเราจะค่อยๆไปดูกันเลยนะครับเริ่มต้นจากข้อที่สองร้อยสามครับอ้อลืมแจ้งอันนี้มีเอกสารเหมือนกันนะครับเอกสารอยู่ใต้คลิปนะครับก็สามารถกดลิงก์แล้วไปดูที่ใต้คลิปเอ้ยแล้วก็ลิงก์เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกดาวน์โหลดนะครับก็ทำไปพร้อมกันได้เลยนะครับข้อสองร้อยสามครับในแมลงหวี่ลักษณะตากลมหรือตาแฉกและลักษณะขนยาวหรือขนสั้นควบคุมโดยยีนที่อยู่บนออโตโซมต่างคู่กันจากตารางการผสมพันธุ์และลูกที่ได้ลักษณะในข้อใดเป็นลักษณะเด่นอ่ะเวลาเจอโจทย์ข้อแบบนี้นะครับสิ่งสำคัญของเรื่องเมนเดลคือเราต้องรู้ซะก่อนว่าอะไรเป็นยีนเด่นอะไรเป็นยีนด้อยถ้าพี่กำหนดให้ยีนเด่นแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว A ใหญ่และ B ใหญ่ยีนด้อยก็จะเป็น A เล็กกับ B เล็กเห็นนะครับทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอันไหนมันเป็นของเด่นอันไหนเป็นของด้อยวิธีการเราเปรียบเทียบครับเราจะต้องเปรียบเทียบจากทีละเอ่อทีละอย่างยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับเห็นเนาะอ่ะดูเฉพาะตรงที่ไฮไลท์อันนี้คือตาแฉกขนยาวอันนี้คือตากลมขนยาวถ้าสมมติเราเปรียบเทียบสองอันที่มันต่างกันตาแฉกขนยาวกับตากลมขนสั้นเนี่ยโอ้ชีวิตอัปยศแน่นอนให้เราเทียบทีละอย่างตาแฉกขนยาวกับตากลมขนยาวเราจะเห็นว่าสองอันนี้ขนยาวเหมือนกันดังนั้นเราไม่ต้องไปโฟกัสกับขนยาวครับเราจะโฟกัสที่ตาแฉกกับตากลมเห็นไหมตาแฉกกับตากลมเราเห็นตาแฉกมีหนึ่งร้อยยี่สิบตากลมมีสี่สิบแปลว่าอะไรแปลว่าตาแฉกต้องเป็นยีนเด่นครับยีนเด่นคือยีนที่แสดงออกอย่างโดดเด่นเห็นนะครับเพื่อเป็นการ reconfirm ว่าจริงไหมเราไปดูในตรงข้างหน้าเห็นไหมเราใช้ตาแฉกกับตาแฉกมาเจอกันตาแฉกกับตาแฉกมาเจอกันได้ตาแฉกและตากลมอันนี้เป็นการยืนยันอย่างดีว่าตาแฉกต้องเป็นยีนเด่นแน่ๆเพราะอะไรเพราะถ้าตาแฉกเป็นยีนด้อยสมมตินะฮะถ้าตาแฉกเป็นยีนด้อยแบบนี้ A เล็ก A เล็กเจอ A เล็ก A เล็ก cross กันออกมาก็ต้องได้ A เล็ก A เล็กทุกกรณี ถูกต้องไหม มันจะได้ A เล็ก A เล็กทุกกรณี มันจะไม่มีทางได้ตาอีกแบบหนึ่งออกมาเด็ดขาด การที่มันได้ตากลมออกมาแสดงว่าตัวมันจะต้องเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ เห็นนะครับ คือมียีนด้อยซ่อนอยู่แล้วยีนด้อยตรงนี้มันแสดงออกมาทำให้เราเจออีกลักษณะหนึ่งก็คือตากลมมาได้ เห็นนะครับ พอเราเจอว่าตาแฉกเป็นยีนเด่นแล้ว เราก็มาดูต่ออีกอันหนึ่ง ทีนี้ลองมาดูต่ออันข้างล่างนะครับอ้าวโทษครับ เรามาดูต่ออันข้างล่างครับ อันนี้กับอันนี้ เห็นนะครับ เรามีอยู่สองอัน ตาแฉกขนยาวกับตาแฉกขนสั้น ตาแฉกทั้งคู่ตาแฉกเหมือนกันตัดทิ้งดูแค่ขนยาวกับขนสั้น เราจะเห็นว่าขนสั้นมันมีปริมาณเยอะกว่า แสดงว่าขนสั้นน่าจะเป็นยีนเด่น จริงไหมเราลองมาเช็คกัน เห็นไหมครับ ขนสั้นกับขนสั้น เจอกันได้ขนยาวออกมาด้วย แสดงว่ามันน่าจะเป็น B ใหญ่ B เล็กแบบนี้ เห็นเนาะ และไปดูข้างบนเห็นไหมขนยาวกับขนยาว B เล็ก B เล็กกับ B เล็ก B เล็ก เจอกันยังไงยังไงก็ B เล็กหมดเลยถูกต้องไหม แสดงว่าเนี่ยเออขนยาวแน่นอน เห็นไหมไม่มีขนสั้นเลย เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดเป็นลักษณะเด่น ลักษณะเด่นจึงต้องเป็นตาแฉกและขนสั้นตอบข้อ D dog ครับ เห็นภาพเนาะ ไปดูโจทย์ข้อต่อไปเลยครับ ข้อสองร้อยแปดครับ ข้อสองร้อยแปดครับ จากแผนภาพพันธุประวัติของลักษณะขนสัตว์ชนิดหนึ่งโอกาสที่ลูกตัวที่สามสองจะมีขนหยิกเป็นเท่าไหร่อ่ะสิ่งที่ต้องรู้มีเพิ่มเติมอะไรมาสิ่งที่ต้องรู้มีอะไรบ้างอย่างแรกก่อนสามสองคือตัวไหนสามสองคือตัวนี้โอเคนะครับสามสองในที่นี้มาจากคำว่ารุ่นที่สามตัวที่สองนี่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเห็นนะอย่างเช่นอันเนี้ยตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่อันนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองอันเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งสองเห็นไหมนี่จะเป็นสองสามสองหนึ่งสามหนึ่งสามสองเห็นนะอ่ะเราก็จะได้ตัวนี้นี่คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองลักษณะขนสัตว์เป็นลักษณะแบบไหนไอลักษณะเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับที่ออกสอบบ่อยๆนะครับก็จะมียีนด้อยบนโครโมโซมร่างกายยีนเด่นบนโครโมโซมร่างกายยีนด้อยบนโครโมโซมเพศยีนเด่นบนโครโมโซมเพศนะครับเราจะต้องค่อยๆ recheck นะครับเราต้องค่อยๆ recheck ว่าเอ๊ะมันอยู่บนโครโมโซมเพศหรือเปล่าเราเช็คโครโมโซมเพศง่ายง่ายสุดนะครับเริ่มต้นจากมันอยู่บนโครโมโซม Y ไหมถ้ามันอยู่บนโครโมโซม Y จะมีแต่เพศชายเท่านั้นที่เป็นโรคซึ่งตัวนี้เป็นเพศหญิงก็ผิดแล้วหรือเป็นเพศในตัวนี้เราไม่รู้หรอกตัวไหนเป็นโรคเนาะแต่ปกติเราใช้สีดำเป็นโรคเนาะถ้าสมมติว่าเป็นเพศหญิงเป็นโรคไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็ไม่ใช่ Y แน่ๆตัดทิ้งเห็นเนาะอืมไปดู X นะครับเอ๊ะหรือเป็นหรือเป็นยีนที่อยู่บนโครโมโซม X ไหมนะครับถ้าอยู่บนโครโมโซม X เรามาดูตรงนี้ X A เล็ก X A เล็ก เห็นนะครับ ได้ X A เล็กจากแม่ X A เล็กจากพ่อ พ่อเป็นผู้ชายดังนั้นพ่อต้องเป็น X Y เห็นยัง ถ้าลูกเป็นโรคแล้วพ่อปกติ มันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นอันนี้ไม่ใช่โครโมโซมเพศแน่ๆ ทั้ง X ทั้ง Y ผิดทั้งคู่เห็นไหม น่าจะโครโมโซมร่างกายแน่ๆ ดังนั้นถ้าเราให้ A ใหญ่เป็นปกติ A เล็กเป็นโรค อ้อขอโทษครับ เคสนี้ไม่ใช่ปกติกับเป็นโรคเป็นขนหยิกกับขนตรงนะครับ ถ้าเราให้ A ใหญ่เป็นขนหยิก A เล็กเป็นขนตรงนะครับ มา เราจะทำอย่างไร เราก็ค่อยๆมาดูกัน ตรงนี้เป็น A เล็ก A เล็ก เห็นนะครับ ได้ A เล็กจากพ่อ ได้ A เล็กจากแม่ พ่อปกติดังนั้นต้องเป็น A ใหญ่ แม่ เอ้ยเดี๋ยว โทษครับ พ่อเป็นโรคสิครับ เออ เมา พ่อเป็นโรคดังนั้นต้องเป็นไอ้พ่อเป็นขนตรง เพราะฉะนั้นต้องเป็น A เล็ก แม่เป็นขนหยิกดังนั้นต้องเป็น A ใหญ่ เราจะได้ A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A เล็ก A เล็ก ก็จะได้ออกมาเป็น A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A เล็ก A เล็ก ได้มาเป็น A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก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  เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ขนหยิกสองอัน จากทั้งหมดสี่อัน สองส่วนสี่เท่ากับหนึ่งส่วนสองตอบข้อ B boy ครับ เห็นนะครับ สองร้อยเก้า ครับ พิจารณาพันธุประวัติต่อไปนี้ ถ้าสาม สี่แต่งงานกับคนที่เป็นเฮเทโรไซกัส ลูกที่ผิดปกติจะมีโอกาสเท่าไหร่ สาม สี่ คือคนนี้ แต่งงานกับเฮเทโรไซกัส ถูกไหมครับ อืม มา เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆมาลองดู เราต้องรู้ซะก่อนว่าคนนี้มันเป็นแบบไหน ถูกต้องไหม ถ้าอันนี้เป็นโรคยีนด้อยบนโครโมโซมร่างกายนะครับ อันนี้ A เล็ก A เล็ก เห็นเนาะ ได้ A เล็กจากพ่อ ได้ A เล็กจากแม่ แต่พ่อปกติต้องเป็น A ใหญ่ แม่ปกติต้องเป็น A ใหญ่ เห็นนะครับ A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่ A เล็ก cross กัน ได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก มีสี่กรณี กรณีไหนเป็นไปไม่ได้ A เล็ก A เล็กครับ เพราะว่าอะไร เพราะคนนี้เขาเป็นปกติ คนนี้เป็นปกติ A เล็ก A เล็กจึงเป็นไปไม่ได้จึงตัดทิ้ง เห็นนะครับ ทีนี้ครับ คนนี้แต่งงานกับ A ใหญ่ A เล็ก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนนี้ไอ้สามสี่คนนี้มันเป็นแบบไหน คำตอบคือเราไม่มีทางรู้ แล้วถ้าเราไม่รู้เราจะต้องทำยังไง เราจะต้องคิดทุกกรณีที่เป็นไปได้ครับน้อง แบบนี้ครับ มันมีสามกรณีเนาะ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A ใหญ่ มาเจอกับ A ใหญ่ A เล็ก เห็นนะครับ เราจะต้องคิดทุกกรณีที่เป็นไปได้ โดยเราจะต้องคิดว่ามันจะมีคนเป็นโรคทั้งหมดกี่คนจากกี่คนแบบนี้ เราก็ค่อยๆคิดกัน ถ้าพ่อเป็น A ใหญ่ A เล็ก แม่เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ cross กันออกมา มันก็จะได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก มีคนเป็นโรคกี่คน ศูนย์คน จากทั้งหมดสี่คน เห็นเนาะ ต่อครับ ถ้าสมมติเป็นแบบนี้ พ่อเป็น A ใหญ่ A เล็ก แม่เป็น A ใหญ่ A เล็ก cross กันออกมาได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก จะมีคนเป็นโรคทั้งหมดหนึ่งคนจากสี่คน เห็นนะครับ และสุดท้ายครับ ถ้าพ่อเป็น A ใหญ่ A เล็ก แม่เป็น A เล็ก A ใหญ่ cross กันมาจะได้เป็น A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก จะมีคนเป็นโรคหนึ่งคนจากทั้งหมดสี่คน เห็นนะครับ นี่คือสามกรณีที่เป็นไปได้ จากการที่เราคิดสามกรณีที่เป็นไปได้แล้ว เราก็มารวบยอดกันเถอะ มีคนเป็นโรคทั้งหมดกี่คนนะ เอาทั้งหมดมาบวกกัน ศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้เป็นสอง สี่บวกสี่บวกสี่ได้เป็นสิบสอง แสดงว่ามีคนเป็นโรคทั้งสิ้นสองจากสิบสองคน คิดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือหนึ่งส่วนหก กลับไปดูช้อยครับ เห็นนะครับ ตัวนี้จึงมีโอกาสผิดปกติเป็นโรคหนึ่งส่วนหกต่อข้อสี่ครับ เห็นนะ แล้วข้อสุดท้ายครับ สองร้อยสิบเอ็ดครับ ในถั่วลันเตาลักษณะเมล็ดกลมเป็นลักษณะเด่นต่อเมล็ดย่อย ในการผสมพันธุ์ระหว่างถั่วลันเตาสายพันธุ์แท้เมล็ดกลมกับเมล็ดย่น ได้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง ให้ผสมตัวเอง ได้รุ่นรุ่น เอฟ สอง ก็ให้ผสมตัวเองอีก ดังนั้นรุ่น เอฟ สาม จะมีสัดส่วนอย่างไร อืม ข้อนี้พี่เชื่อว่าหลายคนทำได้แต่ไม่สุด เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ หลายคนทำข้อนี้ได้แต่ไม่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรางงคำว่าผสมตัวเอง ผสมตัวเองก็คือการที่เอาตัวเองมาผสมกันเองนั่นแหละนะครับนะ เอาพี่น้อง เอาพวกเดียวกัน เอาตัวเองผสมกันเองเลยนะครับ จริงๆ คือไม่ไม่ใช่พี่น้องนะครับ ขออภัย คือเอาตัวเองเลย อันนี้จะใช้กับพืชเนาะ ในคนเราผสมตัวเองไม่ได้นะครับนะ อืม ทีนี้ครับ มา ข้อนี้เขาบอกว่า ลักษณะกลมเป็นลักษณะเด่น เห็นเนาะ เขาเอาแท้เมล็ดกลมกับเมล็ดย่นมาเจอกัน รุ่นพ่อแม่ครับ A ใหญ่ A ใหญ่เจอกับ A เล็ก A เล็ก แน่นอนได้ลูกรุ่น เอฟ หนึ่ง ออกมาเป็น A ใหญ่ A เล็กทุกกรณี ถูกไหมครับ ต่อจ้า หลังจากนั้นเขาเอา เอฟ หนึ่ง ให้ผสมตัวเอง เอฟ หนึ่ง ผสมตัวเองก็คือเอา A ใหญ่ A เล็กผสมตัวเองนั่นเอง ได้ เอฟ สอง เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก เห็นนะครับ หลังจากนั้นเขาเอา เอฟ สอง ผสมตัวเองครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาเอาตัวนี้ A ใหญ่ A ใหญ่เจอกับตัวเอง A ใหญ่ A ใหญ่ครับ ได้ออกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่สี่กรณี พอเห็นภาพยัง พอเห็นภาพยัง เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็แบบเดียวกัน เอา A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่ A เล็กมาคอสกันได้ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก ถูกไหมครับ อันนี้ก็เอาตัวนี้มาเจอกัน ได้ A เล็ก A เล็ก A เล็ก A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A ใหญ่ ถูกไหม สุดท้ายตัวนี้ก็ได้เป็น A เล็ก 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 เห็นนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามหาจำนวนไอ้สัดส่วนของโฮโมไซกัสกับเฮเทโรไซกัส พี่จะไฮไลท์โฮโมไซกัสเนาะ โฮโมไซกัสคือมันเหมือนกัน อ่ะตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมเหมือน เหมือน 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 มีโฮโมไซกัสเท่าไหร่นะ สิบสอง มีเฮเทโรไซกัสอยู่ สี่ เพราะฉะนั้นกลับไปดูโจทย์ครับ โจทย์ข้อนี้ลูกรุ่น เอฟ สาม เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเราจะได้โฮโมไซกัสมากกว่าเฮเทโรไซกัสครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ สี่ จ้า เห็นนะครับ นี่ก็คือคลิปที่ สี่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบที่ตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าพี่จะขึ้นเอ่อเล่มสองแล้วนะครับ พี่จะขึ้นตัวอย่างของเล่มสองแล้ว ก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าอันนี้เป็นคอร์สคอร์สเต็มๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามเล่มนะครับ ซึ่งแต่ละเล่มก็จะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันไปตามคลิปที่หนึ่งที่พี่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ซึ่งจะมีข้อสอบทั้งหมดกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ข้อนะครับ เรียนเวลาเรียนกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อัปเดตข้อสอบเพิ่ม ข้อสอบใหม่ๆที่พี่ได้มา ข้อสอบใหม่ๆที่น้องไปเจอมาที่ไหนสามารถส่งไอพีพี่ทำข้อสอบพี่ทำชีตพี่ทำเฉลยเพิ่มได้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็สนใจก็คลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็จะมีแบบลงทะเบียนให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงเจอกันเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ